สวัสดีครับ มาพบกับช่องสามพี่น้องพาเลาะ channel ครับ มารอเบิ่งข้าวครับพี่น้อง ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วครับ มาพ้อข้าวเป็นฮวงครับพี่น้อง บ่รู้ว่าข้าวพันธุ์อิหยังครับ พอดีผมลองพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ครับพี่น้อง แต่มาเจอแบบนี้หมายความว่าไงครับพี่น้อง ดำได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ เป็นฮวงข้าวขึ้นเป็นบางต้นครับพี่น้อง เหมือนกับข้าวปนกันไหมครับพี่น้อง นี่ครับเป็นฮวงแล้วครับ เจอพันธุ์หยังเนาะ สิบ่ได้เกี่ยวก่อนหมู่สิเนาะ ได้ประมาณเดือนเดียวนึงเด้ครับนี่ ขึ้นเป็นฮวงแล้วครับ หมู่เป็นฮวงก็เป็น หมู่บ่เป็นก็บ่เป็นครับพี่น้อง ผมมีเวลามารอนาครับพี่น้อง เฮ็ดงานครับ มื้อนี้ได้ออกมาเบิ่งข้าวครับ มาเจอข้าวเป็นฮวงแล้วไหมครับ ฮวงก็เป็นฮวงพร้อมกันนี่ครับ เป็นบางต้นครับ งานหนึ่งงานอื่นบ่เป็นหยังครับพี่น้อง มีงานหนึ่งงานเดียวแหละครับ บ่รู้ว่าข้าวมาแต่ไสครับ ก็เป็นฮวงสิเนาะ ปีนี้ฝนมาพอดีครับพี่น้อง นี่ผมก็สิได้ออกมาปั่นคันแทนาต่อแล้วครับพี่น้อง ก็บ่ได้ปั่นหรอกครับ ขันน้ำไว้ ขันพอได้น้ำครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งหม่องที่ผมเฮ็ดไว้แล้วคลิปที่แล้วแหละครับพี่น้อง พอได้แล้วอยู่ เพราะผมบ่มีเวลาเฮ็ดครับ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มื้อเล็กน้อยๆเอา นี่เป็นงานที่ผมว่านไว้ครับ เกิดบ่ดีแล้วครับพี่น้อง ผมก็ไถถิ่ม แผลเครื่องหมดแล้วครับ ผมได้จงไว้แน่จักหน่อยล่ะเห็นบ่ได้จงไว้ก็จังซี่ล่ะหญ้าท่วมเลย จงเบิดก็คือสิบ่ได้ปานใดดอกครับงานนี้ ดีว่าผมตัดสินใจ ไถดำแน่จักหน่อยอยู่ครับ ส่วนที่ผมไถถิ่มดำไหมครับนี่ นี่จงไว้แน่จักหน่อยลองเบิ่งมันดิ มีต้นเขาบ่ มันก็มีแล้วจะหญ้าท่วมด้วยครับพี่น้อง นี่ฟังดำมันก็บ่มีหญ้าแล้วครับนี่ ฟังบ้านกับเป็นจังซี่แล้วหญ้าท่วม สิพาพี่น้องไปเบิ่งของผมปั่นนะ ปั่นรัดน้ำไว้ซื่อๆแล้วครับพี่น้องบ่ได้ปั่นดีหรอก มันมีเขาอยู่ มันจะได้ใช้ไทยละปั่นครับ คนปั่นลงไปดอกฟองง่ายเกิน โอ้เพิ่งตัดไปว่างขั้นโดนนี่ หญ้าท่วมอีกแล้ว ขึ้นไว้ครับหญ้าก็ได้ บักแตงคือบ่มีวะ บักแตงคือเบิดแล้ววะ บ่ได้กินหมากมันนี่ไหม
มันอีหยังอีกมันยังขาดไหม หวน งานอยู่ข้างนั้นคือสอดแล้วคนในงานอันเปียดนะ
ใส่
อยู่มุมนะ
อิหยังสอด
เขา สอดแน่เราได้จะเห็นบ่
ห่วงอ่ะ
อืม
อ๋อ อยู่หม้องใด
อยู่มุมแหมมุมอ่ะคนนี้แล้วปล่อยน้ำลงมาแหม
อ๋อมันมาใส่อีกเขาก็ได้ก็มันก็เที่ยงแต่ ยังจะมาตันไว้ทีนี่
เออข่อยอั่นก้นขี้ดินมื้อนั้นเสียดายของ
อ๋อ คือไปบ้างหมองพูดมันขาด บ้าง นี่นะครับเฮ็ดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับตั้งแต่แล้วดอกครับ คอยเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆน้อยๆเอา ขาดพวกนี้เลยปั่นบ่ไหวดอก รอปีหน้ารถไถปั่นขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ไปปั้นนั่น
ง่ายอีกแล้ว
ต่อนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพาเลาะด้วยนะครับ
ไปเทิงพันแท่มา
สวัสดีครับ